ผ่ากันดูเลยนะคะหน้าตาเป็นยังไง อึ๊บโอ้ย สวัสดีค่ะวันนี้คุณย่าจะมาชวนทำสังขยาในลูกฟักทองนะคะ ย่าได้ฟักทองมาค่ะ พี่สะใภ้เขาฝากฟักทองมาให้ย่าก็เลยจะทำนะคะ ย่าก็ผ่าง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆไม่ต้องเจาะอย่างนี้นะคะย่าก็ผ่าคว้านๆอย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่าย่าอยากได้ปากใหญ่ปากใหญ่แล้วย่าจะใส่ จะได้วางไอ้
เนื้อสังขยา
นี่เยอะๆไงฝอยทอง
อ๋อ
นี่ค่ะไม่งั้นก็จะได้ฝอยทองน้อย วนอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ควักเอาไส้เขาออกแบบนี้นะคะย่าไม่รู้ว่าจะใช้2ลูกหรือ3ลูกเพราะว่าเนื้อฟักทองลูกนึงเนี่ยเขาไม่เท่ากันนะคะหมายถึงว่าไส้เขาที่จะกวงใส่ ตัวสังขยาเนี่ยไม่เท่ากัน แต่ละลูกนะคะเนื้อหนาเนื้ออะไรเรากำหนดไม่ได้ของเขาเขามาจากธรรมชาตินะคะ วัตถุดิบวันนี้มีนิดเดียวเอง3อย่างนี่เองค่ะคือสังขยาเราเนี่ยนะคะ แล้วก็ย่าก็ให้เขาหวานน้อยนะคะย่าให้สัดส่วนไป ในคลิปนะคะหวานน้อยนะคะสูตรนี้แต่ว่าที่ต้องหวานน้อยเพราะว่าย่าเตรียมฝอยทองกับไข่แมงดาเอาไว้เพื่ออาจจะใส่หน้าเขาเสร็จแล้วของพวกนี้เขามีความหวานอยู่แล้วเนาะถ้าเกิดว่าสังขยาเราหวานใช่ไหมแล้ว ฝอยทองหวานอีกเขาก็จะหวานไปใหญ่นะคะเราเริ่มต้นกันเลยนะคะกะทิกับไข่ค่ะย่าใช้ไข่เป็ดอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใบเตยค่ะ 2-3 ใบนะคะขยำเลยค่ะล้างมือเสร็จแล้วก็ขยำให้ เขาทั้งหอมใบเตยทั้งไข่ขาวเขาแตกนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลที่เราชั่งเอาไว้ลงไปเลยนะคะ เป็นน้ำตาล มะพร้าวอย่างดีอะค่ะเพื่อนๆถึงจะหอมนะคะ พอขยำเขาแตกแล้วก็กรองแล้วก็หยอดลงในฟักทองง่ายค่ะ ยากอีกตรงนึ่งเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ทำไมถึงยากใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเราใส่ไฟแรงนะคะเขาก็จะ ปูดออกมาทะลักออกมาจากความเดือดอะค่ะเราต้องค่อยๆนึ่งเขา ไฟอ่อน เนี่ยย่าใช้ไข่เป็ดล้วนนะคะเขาก็เลยสีสวยแล้วค่ะไม่ต้องเติมสีเนาะเพื่อนๆถ้าเกิดว่ามาเป็นไข่ไก่บางคนเขาใช้ไข่ไก่ครึ่งนึงไข่เป็ดครึ่งนึงอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าสังขยาเก่าก่อนโบราณเขาก็ใช้ไข่เป็ดอย่างเดียวอะค่ะเพราะว่าเขาจะให้เนื้อที่หนักแน่นกว่านะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพอน้ำตาลละลายเราก็กรองได้เลยค่ะ พึบ จะได้ถนัดนะคะ นี่ย่าต้องเทกลับมาในนี้ใหม่นะคะเพื่อจะได้ เทกลับไปในลูกฟักทองง่ายๆค่ะ เสร็จแล้ว แล้วเราก็เทใส่ลูกฟักทองเลยนะคะ ฟักทองเราก็ล้างก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวย่าจะโหสงสัยต้อง3ลูกแล้วค่ะ เดี๋ยวย่าจะเทเกินไปจะตักออกนิดนึงเดี๋ยวเวลาเขาเดือดเขาจะฟูออกมาค่ะ นี่เทขนาดนี้กำลังพอดีนะคะเพื่อนๆนี่ ลูกนี้เดี๋ยวย่าจะตักออกนึงแล้วก็อันนี้เดี๋ยวย่าต้องเอาไส้ออกแล้วค่ะ ย่าทำไข่6ฟองเพื่อนๆได้ลูกเล็กตั้ง3ลูก ทำแล้วก็ไปเผื่อแผ่เพื่อนๆทานนะคะ พอดีพรุ่งนี้คุณย่าจะไปหาหมอจะไปฝากคุณหมอคุณพยาบาล ขูดออกให้หมดระวังเม็ดหลงอยู่ในนี้นะคะมือกวาดดูนะคะเพื่อนๆไส้เขาก็เอาออกให้หมดนะคะเดี๋ยวเขาเป็นแย่ๆเสร็จแล้ว เหลืออีกนิดนึงเดี๋ยวไปหาภาชนะอย่างอื่นใส่ค่ะ ส่วนจุกเนี่ยเราใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะคะถ้าที่ว่างถ้าในซึ้งเนี่ยไม่ว่างเพราะว่าเวลานึ่งเนี่ยเราไม่ได้ใส่อยู่แล้วนะคะส่วนเราไม่ได้ใช้แบบขายยกลูกนะคะเราไม่นึ่งจุกไปก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอา ฝอยทองใส่หน้านะคะซึ่งจุกก็ไม่จำเป็นเลยนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปนึ่งกันค่ะ ได้3ลูกนะคะกับเศษอีกหน่อยนึงย่าเสียดายก็เลยเอาไปเอาภาชนะอื่นมาใส่นะคะเสร็จแล้วน้ำเนี่ยเขาเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆและย่าก็จะนึ่งไฟกลางนะคะ ไฟแบบกลางค่อนข้างอ่อนนะคะประมาณ 35 ถึง 40 นาทีเดี๋ยวเรามาเช็คกันเพราะว่า ความหนาของสังขยาหรือว่าของฟักทองเนี่ยเขาไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆจะมาเอากำหนดไม่ได้ว่าต้องนึ่งกี่นาทีเดี๋ยวเราต้องเช็คโดยเอาไม้จิ้มค่ะถ้าน้ำเขาไม่ทะลักนะคะเราถึงจะถือว่าสุกข้อ2เดี๋ยวเราย่านึ่งไปพอหน้าเขาอยู่เซ็ตตัวย่าถึงจะ ใส่ฝอยทองนะคะใส่ตอนนี้ไม่ได้นะคะเขาจมค่ะ เดี๋ยวสังขยาสุกแล้วนะคะย่าเอาไม้จิ้มดูแล้วเขาไม่มีน้ำทะลักมานะคะย่าก็จะวางหน้าเขาเลยค่ะวางสูงไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวสังขยาเนี่ยพอเขาคลายร้อนเนี่ยเขา เรียกอะไรยุบลงไปเลยค่ะ นะคะ แล้วเดี๋ยวเรารอให้เขาเย็นนะคะแล้วเราก็มาตัดกันค่ะ ผ่ากันดูเลยนะคะหน้าตาเป็นยังไง อึ๊บโอ้ย เดี๋ยว หาที่ให้เขาหน่อย เนียนกริบเลยค่ะเพื่อนๆ ขนาดย่ากรองครั้งเดียวนะคะผ่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ อึ๊บ อึ๊บนี่ค่ะ หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เปลือกหล่น <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะส่วนเนื้อเนี่ยเขาจะหวานพอดีแล้วนะคะเนื้อที่สัดส่วนที่ย่าทำไปอะค่ะ ส่วนใครไม่ชอบให้หวานเกินก็ไม่ต้องใส่ฝอยทองนะคะ แต่ว่าฝอยทองของย่าไม่หวานนะคะ เพื่อนๆก็แล้วแต่ชอบนะคะว่าจะใส่หน้าอะไรหรือว่าไม่ใส่เลยก็ได้นะคะ ตามชอบเลยถ้าเกิดว่า ทำทานเองนะคะไม่ต้องการความสวยงามเพื่อนๆมะพร้าวอ่อนนะคะขูดแล้วก็โรยค่ะอร่อยต้องเป็นมะพร้าวอ่อนนะคะมะพร้าวน้ำหอมอะค่ะขูดแล้วใส่ลงไปหอมอร่อยมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปย่าจนจบเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจย่าด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ